สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็ ขออภัยหลายท่านที่ทำให้ต้องเอ่ยชื่อหัวข้อลำบากนิดนึงนะครับ <laughs> แต่ว่ามันก็ตรงกับสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ มีบางคนจะต้อง คิดมากในเรื่องคริสต์มาสในชีวิตของเขานะครับในถ้าถ้าเราพูดถึงเรื่องของคริสต์มาสจริงๆแล้วต้องย้อนกลับไปก่อนที่พระเยซูคริสต์จะบังเกิดด้วยซ้ำเหตุการณ์เหตุการณ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องของวันที่พระเยซูคริสต์ทรงบังเกิดแต่เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวโยงกับวันที่พระเยซูคริสต์จะมาบังเกิดด้วยและนั่นก็รวมไปถึงชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโยเซฟนะครับโยเซฟเนี่ย ก็ถือว่าเป็น ชายหนุ่มคนหนึ่งใน หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ เราเราจะพูดว่า มีความใฝ่ฝันตามปกติในชีวิตของคนหนุ่มที่อยากจะ มีครอบครัวที่อบอุ่นอยากจะมีอาชีพที่มั่นคง อยากจะมีสังคมที่ ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นแล้วก็ได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีใช่ไหมครับก็เหมือนกับทั่วๆไปทุกคนที่ที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็มีอยากจะมีชีวิตที่มีอนาคตสดใสโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของครอบครัว และเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่เหมาะสมมากในการที่จะร่วมกันสร้างครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมนั่นก็คือผู้หญิงที่ชื่อว่ามารี นะครับแล้วก็ เขาก็ เริ่มคบหากับมารีนะครับจนในที่สุดก็ปรากฏว่าตกลงใจที่จะขอเธอแต่งงานนะครับอันที่จริงแล้วก็มีกระบวนการแหละครับในในเรื่องของวัฒนธรรมยุคนั้นติดต่อพ่อแม่อะไรก็เรียบร้อยแล้วก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าในที่สุดโยเซฟกับมารีก็จะแต่งงานกันนะครับ แล้วก็มาดูต่อครับใน สิ่งที่ปรากฏในพระคัมภีร์เนี่ยก็บอกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดเป็นต้นมาดังนี้ว่า เรื่องการประสูติของพระเยซูคริสต์เป็นดังนี้ คือมารีผู้เป็นมารดาของพระเยซูนั้นเดิมโยเซฟได้สู่ขอมั่นกันไว้แล้ว ก่อนที่จะได้อยู่กินด้วยกันก็ปรากฏว่ามารีมีครรภ์แล้วด้วยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ คำว่าสู่ขอมั่นกันไว้แล้วเนี่ยในภาษาเดิมหรือในวัฒนธรรมยุคนั้นกับในยุคนี้ไม่เหมือนกันครับ คือในยุคนี้เนี่ยเวลาที่เราพูดว่าสู่ขอมั่นกันไว้แล้วเนี่ยทั้งคู่ครับก็จะเป็นคู่มั่นนะฮะยังไม่ได้เป็นสามีภรรยาเป็นคู่มั่นกันนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเกิดการถอนมั่นขึ้นมา ทั้งคู่ก็จะกลายเป็นคนโสดเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนก็เป็นคำสัญญาว่าจะแต่งแต่ไม่ได้แต่งขึ้นมาก็ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในยุคนั้นนะครับการมั่นมันมี ความลึกซึ้งมากกว่าการมั่นในยุคนี้ การมั่นในเวลานั้นเนี่ยมันมันหมายถึงการที่ได้แต่งงานกันแล้วเพียงแต่ยังไม่ได้อยู่กินด้วยกัน ฉะนั้นโดย เขาเรียกว่าถ้าผู้ภาษากฎหมายคือโดยนิตินัยเนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากันไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อยู่กินด้วยกัน ก็พอพอ เราไปดูในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบสองนะครับเราก็จะพบว่ากฎหมายเนี่ยบอกชัดเจนว่า คือกฎหมายไม่ได้บอกนิยามว่าความการมั่นหมายถึงยังไงแต่ว่าบอกไว้งี้ว่า ถ้ามีชายหญิงเขามั่นกันไว้ และมีผู้ชายคนหนึ่งมาล่วงเกินผู้หญิงคนนี้ที่ได้มั่นไว้กับชายคนหนึ่งแล้วเนี่ย ผู้ชายคนนั้นน่ะมีความผิดในฐานะล่วงเกินภรรยาของเพื่อนบ้าน ไม่ได้ใช้คำว่าล่วงเกินคู่มั่นของเพื่อนบ้านใช้คำว่าล่วงเกินภรรยาของเพื่อนบ้านนะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมีกฎหมาย อีกข้อหนึ่งที่บอกว่าถ้าชายหญิงมั่นกันไว้แล้วเนี่ยและฝ่ายหญิงเนี่ยหรือฝ่ายชายก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ สัตย์ซื่อในความสัมพันธ์ที่มีต่อกันและกันเนี่ยนะฮะ โทษนะครับของการไม่ได้สัตย์ซื่อเนี่ยมันเท่ากับคนที่แต่งงานแล้ว คือประหารชีวิตคนที่แบบว่าทำผิดประเวณีหรือก็ทำผิดต่อ คู่มั่นของตัวเองคือโทษมันเท่ากันเลย แต่แต่ถ้าเกิดว่าเรามาถึงในยุคนี้ถ้าเกิดว่าเขามั่นกันแล้วเขาไม่ได้รักษาคำมั่นสัญญานั้นไปมีอะไรก็ก็ก็ถอนมั่นไปฮะไม่ได้มีโทษที่จะฟ้องร้องกันได้ในฐานะสามีภรรยา แต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยสถานะมันเท่ากัน นะครับฉะนั้นการมั่นเนี่ยมันเท่ากับ เป็นสามีภรรยากันแล้วโดยนิตินัยแต่ยังไม่ได้อยู่กินด้วยกันส่วนใหญ่แล้วเขาจะเว้นหลังจากมั่นกันแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเว้นประมาณปีหนึ่ง หลายคนก็นำเสนอว่าหรือให้ข้อคิดเห็นว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็คือว่าเมื่อมั่นกันแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปรับตัวมาอยู่เนี่ยในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่พิสูจน์ว่าผู้หญิงคนนี้คือบริสุทธิ์อย่างแท้จริงคือถ้าเกิดว่าในช่วงที่สมมุตินะฮะในสมัยก่อนคิดอย่างนี้ว่าพอ ไม่มีการมั่นนะครับแต่งงานปุ๊บเลยแล้วก็ สามเดือนต่อมาท้องเนี่ยก็รู้เลยว่าเอ๊ะมันอาจจะท้องก่อนหน้านั้นไหมหรือว่ามันอาจจะเออจริงๆเราพูดสามเดือนว่าผิดหลักการแพทย์นะสมมติว่าแต่งงานปั๊บเดือนเดียวท้องเลยหรือว่าแบบใกล้จะคลอดแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะสองคนนี้มีชีวิตที่บริสุทธิ์ดีหรือเปล่าแต่พอเขามั่นกันปั๊บเนี่ยก็เหมือนกับว่าแต่งงานกันไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ายังไม่ได้อยู่กินด้วยกันเว้นไปประมาณปีนึงเนี่ยในช่วงปีหนึ่งเนี่ยไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ไม่มีการตั้งครรภ์ไม่มีอะไรก็จะมั่นใจว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่แบบเอ่อเป็นพรหมจารีจริงๆที่จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้มันเป็นเกียรติศักดิ์ศรีในสังคมที่จะพิสูจน์เรื่องนี้กันนะครับดังนั้นนี่คือเบื้องหลังเวลาที่คนยิวอ่านตรงนี้เขาเข้าใจว่ามันหมายถึงวัฒนธรรมของเขาเองที่จะ มั่นกันไว้แต่ยังไม่ได้อยู่กินด้วยกันจนรอวันที่โยเซฟจะมารับตัวมารีไปอยู่ด้วยในฐานะ คนที่จะ ในฐานะภรรยาของเขาไม่ใช่แค่คู่มั่นแบบที่เราเข้าใจกันในวันนี้นะครับนะแต่ในขณะที่กำลังรอกันเนี่ยครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทูตสวรรค์นะครับก็ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของมารีไปแล้วก็คือให้เธอตั้งครรภ์และทูตสวรรค์เนี่ยก็มาบอกกับมารีว่าเธอจะตั้งครรภ์และก็คลอดบุตรชายคนหนึ่งนะครับเรื่องนี้จะปรากฏอยู่ใน พระธรรมลูกาเดี๋ยวพี่น้องไปศึกษาไปในเดือนนี้เจอแน่นอนผมมั่นใจว่ารายละเอียดตรงนั้นแต่อันนี้เป็นส่วนที่กำลังเกิดขึ้นก่อนนะครับนะ พี่น้องลองจินตนาการดูว่าถ้ามารีกับโยเซฟมั่นกันไว้เนี่ยแล้ววันหนึ่งเขาออกไปกินข้าวด้วยกัน ที่ไหนดีริมทะเลสาบกาลิลีจุดเทียนใต้แสงกินดินเนอร์ใต้แสงเทียนแล้วมารีก็บอกว่าโยเซฟโยเซฟฉันมีข่าวจะบอกเธอสองเรื่อง อยากฟังเรื่องไหนก่อนระหว่างข่าวดีกับข่าวร้ายอยากฟังเรื่องไหนก่อนครับพี่น้อง ฟังข่าวดีก่อนแล้วกันเผื่อจะได้มีภูมิคุ้มกันเวลาที่ได้ยินข่าวร้ายข่าวดีคืออะไรหรือมารี อันนี้อันนี้ไม่ได้ปรากฏในพระคัมภีร์ผมสมมุติเหตุการณ์ให้พี่น้องได้ยินว่าถ้าเขาคุยกันมันจะเป็นยังไง มารีอาจจะบอกว่าข่าวดีก็คือว่ามีทูตสวรรค์มาบอกฉันนะโยเซฟว่า พระผู้ช่วยให้รอดพระเมสสิยาหรือที่เราเรียกว่าพระคริสต์เนี่ยที่จะมาช่วยพวกเราให้รอดพ้นจากความผิดบาปและก็ความทุกข์ระทมในชีวิตของเรา จะมาบังเกิดในยุคของเรา โยเซฟคงจะรู้สึกตื่นเต้นดีใจนะจริงเหรอมารีโอ้โหทูตสวรรค์มาปรากฏกับเธอเราบอกเธอถึงข่าวดีนี้ความหวังของเราจะเป็นจริงแล้วเรารอคอยกันมาเป็นร้อยเป็นพันปีในที่สุดพระเมสสิยาหรือพระคริสต์เนี่ยจะมาบังเกิดในยุคของเราดีใจจังเลยมารี และข่าวร้ายคืออะไรล่ะ ข่าวร้ายก็คือว่าฉันท้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เธอไม่ต้องกังวลใจนะ โยเซฟจะรู้สึกไงครับฮะอะไรนะข่าวร้ายแล้วเธอท้องได้ยังไงก็ต้องเกิดคำถามมารีก็ต้องบอกต่อว่าแต่เธอไม่ต้องกังวลใจนะพระคริสต์ที่ฉันบอกเนี่ยก็คือเด็กในท้องฉันเอง พระเมสสิยาที่ฉันบอกว่าจะมาบังเกิดเนี่ยทูตสวรรค์บอกว่าก็คือเด็กในท้องฉันเอง คุณเป็นโยเซฟคุณจะเชื่อไหมครับ คุณจะทำยังไงดีครับ นี่ไงครับคนที่ต้องคิดมากในวันคริสต์มาสนะ <laughs> ก็คือเอายังไงดีจะจริงเหรอจะใช่เหรอลังเลใจเริ่มคิดมากแล้วครับแต่โยเซฟนะคู่หมั้นของเธอเป็นคนชอบธรรมนะครับ ไม่ต้องการจะแพร่งพรายความเป็นไปของเธอต้องการจะถอนหมั้นเสียลับๆแสดงว่าเขาเชื่อไหมครับ ไม่ค่อยจะเชื่อ คือยังคือผมคิดว่านะเขาอาจจะแบบ มันพูดยากนะคำว่าเชื่อเชื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้นะคือเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อนะครับ การเชื่อไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าไม่เชื่อนะครับจริงไหมครับพี่น้อง แล้วไม่มีใครครับเชื่อพระเยซูคริสต์เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การเชื่อไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าไม่เชื่อ ถ้าถ้ามีคนเดินวิ่งเข้ามาแล้วบอกว่า จะเกิดแผ่นดินไหวออกจากตึกนี้แล้วคุณเชื่อเขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะออกจากตึกนี้ไหมครับ คุณจะไม่ออกครับคุณต้องเชื่อเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณถึงจะออกไปเชื่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คืออาจจะจริงนะแต่ฉันยังไม่ปฏิบัติอะไรแสดงว่าไม่ได้เชื่อ เพราะถ้าเชื่อเนี่ยมันจะต้องตอบสนองด้วยการที่ทำตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โยเซฟดูเหมือนว่าลังเลใจเขาคิดมากอยู่ว่าคริสต์มาสนี้มันจะจริงหรือเปล่าเขาก็ คิดจะถอนหมั้นเพราะเขาไม่มั่นใจในสิ่งที่มารีได้บอกกับเขาเองนะครับนะแต่จะถอนหมั้นลับๆเพราะว่าถ้าถอนหมั้นแบบเปิดเผยนะฮะมันอาจจะถึงขั้นที่เรียกว่ามารีอาจจะมีความเสี่ยงถึงชีวิตเพราะกฎหมายในยุคนั้นก็มันมันก็แรงแล้วก็เธอก็จะถูกประชาทัณฑ์นะครับในฐานะที่ นอกใจสามีของตัวเองนะเรื่องมันก็แรงนะครับ ปรากฏว่าขณะที่เขากำลังคิดมากอยู่นะครับก็ ข้อยี่สิบครับบอกว่าเมื่อโยเซฟยังคิดมากเรื่องออกคิดเรื่องนี้อยู่ก็มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏกับโยเซฟในความฝันว่า โยเซฟบุตรดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลย ถ้าทูตสวรรค์พูดกับโยเซฟว่าอย่ากลัวแสดงว่าโยเซฟรู้สึกยังไงครับตอนนี้ กลัว เขาไม่ใช่แค่ลังเลแต่เขากลัวเขากลัวอะไรครับพี่น้องเขากลัวอะไรมันมีอะไรทำให้เขากลัวเหรอ คนผิดไม่ใช่เขาถ้าเขาคิดว่าคนผิดคือมารี อะไรอะไรทำให้เขากลัว อาจจะหมายถึงความกลัวที่ผมพูดไปตอนต้นไหม กลัวว่าความมั่นคงในชีวิตจะไม่มีอีกต่อไป กลัวว่าการยอมรับจากคนภายนอกมันจะไม่มีอีกต่อไป กลัวว่าพ่อแม่จะด่า กลัวว่าสังคมจะเข้าใจผิด พ่อแม่เขาต้องพูดก่อนละครับโยเซฟเอ้ยมีผู้หญิงเยอะแยะมากมายทำไมจะต้องไปเลือกผู้หญิงคนนี้ก็เขาเป็นอย่างนี้แล้วเราจะไปเลือกเขามาก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีท้องแล้วแล้วจะเป็นแรงกดดันที่จะมาถึงในเวลานี้โยเซฟจะต้องตัดสินใจ ว่าจะรับมารีและเด็กคนนี้ ต่อให้เชื่อว่าสิ่งนี้เป็นจริงต่อให้เชื่อว่าสิ่งนี้เป็นจริง ก็ต้อง คือมันก็ไม่ใช่ง่ายๆเพราะว่าต้องต้องฟันฝ่าต่อไปว่าจะรับหรือไม่ จะรับเข้ามาในชีวิตไหม จะจะจะเป็นคนนั้นที่จะรับผิดชอบหน้าที่นี้ที่พระเจ้ามอบหมายให้ไหมว่าเจ้าจะได้เป็นพ่อบุญธรรมของพระผู้ช่วยให้รอดในโลกนี้จะต้องเป็นผู้ที่เป็นพ่อทางทะเบียนของท่านเพื่อช่วยดูแลพระผู้ช่วยให้รอดองค์นี้ให้เติบโตขึ้นมาอย่างปลอดภัยและช่วยโลกนี้ให้รอด ในวันหนึ่งข้างหน้า แต่มันไม่ใช่ง่ายๆเพราะการที่จะรับพระผู้ช่วยให้รอดองค์นี้เข้ามาในชีวิตของโยเซฟเนี่ยมันหมายถึงการจะต้องแลกด้วย การยอมรับของสังคม มันจะต้องแลกด้วยแรงกดดันของครอบครัว มันจะต้องแลกด้วยความไม่มั่นคงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิต อาชีพเดิมของโยเซฟเป็นช่างไม้เขาอาจจะทำเฟอร์นิเจอร์ที่ เป็นที่ยอมรับของคนมากมายแต่ในเวลานี้ ต้องบอกว่าในเวลานี้ของเวลานั้นนะฮะคือการที่เขาจะทำธุรกิจกับใครบางคนหรือว่าจะค้าขายเนี่ยคนสมัยนั้นเขาคำนึงถึงความสัมพันธ์ด้วยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของราคาดีไหมคุณภาพดีไหมแต่ถ้าเขาไม่ชอบใครเขาก็ไม่ซื้อของจากคนนั้นถ้า สังคมร่วมกันอปหิคนใดคนหนึ่งเขาก็ไม่ติดต่อไม่ซื้อขายด้วยมันก็ทำให้ชีวิตเขาลำบากถึงขั้นที่อาจจะ ตกอับยากจนแล้วก็ไม่มีไม่มีอะไรที่จะอยู่จะกินอีกต่อไปนะครับนะเขาก็ต้องรู้สึกกลัวเป็นเรื่องธรรมดาต่อให้เขาเชื่อสิ่งที่มารีพูดเขาก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ดีว่าชีวิตจะเป็นยังไงถ้ารับมารีและพระผู้ช่วยให้รอดที่อยู่ในท้องมารีเข้ามาในชีวิตของเขา แต่ในเวลานี้ทูตสวรรค์มาเน้นย้ำกับเขาครับ และทูตสวรรค์มาถึงก็บอกว่าโยเซฟบุตรดาวิด ถ้าเรากลับไปดูใน ข้อก่อนหน้านี้นะครับพ่อของเขาไม่ได้ชื่อดาวิดนะฮะ ดาวิดมีคนเดียวครับในพระคัมภีร์ก็คือกษัตริย์ดาวิดที่อยู่ในสมัย หนึ่งพัน ปีก่อนที่เขา หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตศักราชนะครับนะนู่นเลยนะย้อนกลับไปพันปีถึงจะมีกษัตริย์ที่ชื่อดาวิดนอกจากนั้นไม่มีใครชื่อดาวิดฉะนั้นพ่อของโยเซฟไม่ได้ชื่อดาวิดแน่ๆแล้วทำไมทูตสวรรค์จึงเรียกโยเซฟว่าโยเซฟบุตรดาวิด เพราะว่า เขาทูตสวรรค์ต้องการจะ remind หรือว่าเน้นย้ำให้โยเซฟจำได้ว่าคุณเป็น เชื้อพระวงศ์นะและพระเจ้าทรงสัญญาว่า จะให้พระผู้ช่วยให้รอดเนี่ยที่จะมาไถ่บาปของเราทั้งหลายเนี่ยมาบังเกิดในวงวานของกษัตริย์ดาวิด และเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้โยเซฟมั่นใจได้ว่าทำไมต้องเป็นเขาทำไมไม่เป็นคนอื่นอ๋อเป็นส่วนหนึ่งของวงวานนี้แล้วถ้าพระเจ้าเรียกมารีแล้วมา match กับโยเซฟอันนี้ถูกแล้ว การ matching นี้มันถูกต้องแล้วการจับคู่นี้มันถูกต้องแล้วที่จะต้องมีคนหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นบุตรของดาวิดนะครับมาในเชื้อสายของดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลยเพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนผู้ซึ่งปฏิสนธิก็คือผู้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยในครรภ์ของเธอเป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทำให้โยเซฟมีความมั่นใจว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่มารี สร้างเรื่องขึ้นมาหรือพยายามที่จะแบบ กุเรื่องหรืออะไรแต่ว่าเชื่อมั่นว่านี่เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าจริงๆในชีวิตของเธอนะครับนะ ข้อต่อมาครับเธอจะให้พระกำเนิดบุตรชายอันนี้ยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่ถ้าเกิดมาเป็นผู้หญิงก็ไม่ใช่ละใช่ไหมแต่เนี่ยเขามั่นใจได้ว่าถ้าเกิดมาเป็นผู้ชายก็มั่นใจได้ว่าพระเจ้าทรง ส่ง เด็กคนนี้มาจริงๆมาช่วยเราให้รอดแล้วจงเรียกนามท่านว่าเยซู โยเซฟจะ ได้รับบทบาทหน้าที่ในการตั้งชื่อลูกคนนี้ชื่อว่าเยซูแต่ความเป็นจริงแล้วชื่อนี้ไม่ได้ถูกตั้งโดยโยเซฟ ถูกตั้งมาโดยพระเจ้าก่อนแล้ว ใครเป็นพ่อคนนั้นได้ตั้งชื่อนะครับโดยปกติในสมัยนั้นพระเจ้าทรงตั้งชื่อมาให้เรียบร้อยแล้วว่า เยซูซึ่งในภาษาฮิบรูเดิมเนี่ยคือเยชัวเยชัวเนี่ยก็คือแปลว่าผู้ช่วย คือชื่อของพระองค์บอกอยู่แล้วว่าพระองค์จะเสด็จลงมาทำอะไรนะครับผู้ที่จะช่วยเพราะว่าท่านจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากพวกเขาให้รอดจากบาปของพวกเขานะครับ ก็บอกแล้วว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จลงมาแล้วก็ ตายแทนพวกเราเพื่อจะอภัยโทษความบาปให้กับพวกเรานะครับนะนี่ก็บอกถึงพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ที่จะทำข้อต่อมาครับข้อยี่สิบสองก็บอกว่า ทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะสำเร็จตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะ เราเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็กลับมาว่าตกลงคำพูดนี้ใครพูดอยู่นะครับ ทูตสวรรค์พูดอยู่นะฮะแต่ต่อให้เป็นทูตสวรรค์มาพูดเนี่ย เราก็ต้องตรวจสอบกับพระคัมภีร์ ทูตสวรรค์บอกชัดเจนว่านี่ไม่ได้ผมไม่ให้ผมมาพูดเองแต่ว่าพระคัมภีร์บันทึกไว้นี่มารีมายมาบอกให้คุณจำได้ว่าพระคัมภีร์พูดไว้เช่นนี้ว่า นี่เนี่ยหญิงพรหมจารีคนหนึ่งคือหญิงที่ยังไม่เคยแต่งงานเนี่ยจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรานะครับนะเอลเนี่ยแปลว่าพระเจ้าอิมมานูเอลคือ พระเจ้าทรงสถิตกับเรา แปลว่ากำลังบอกว่าพระเจ้าทรงเสด็จลงมาอยู่ในครรภ์ของนางมารีนี้แล้วก็จะ มาเติบโตแล้วก็ตายแทนความบาปของพวกเรานะครับนั่นก็คือฉายาของพระองค์ชื่อเยซูฉายาอิมมานูเอล หลังจากนั้นเมื่อโยเซฟตื่นขึ้นก็ทำไมครับเขาก็ ดีกว่าการตื่นทำอีกนะฮะเพราะว่าเขาตื่นขึ้นมาในความเข้าใจของของเรื่องนี้จริงๆโยเซฟตื่นขึ้นก็ทำตามคำซึ่งทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งนั้นคือรับมารีมาเป็นภรรยา นะครับ และก็ทำไมครับ พระคัมภีร์ก็บอกต่อว่าก็ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์อะไรกับเธอจนกว่าจะให้พระกำเนิด บุตรชายแล้วและโยเซฟก็เรียกนามของบุตรนั้นว่าเยซูตามที่ทูตสวรรค์ได้บอก มีนักวิชาการหลายคนเนี่ยเมื่อศึกษาพระคัมภีร์ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็พบว่า ครั้งสุดท้ายที่โยเซฟปรากฏตัวเนี่ยในพระคัมภีร์ก็คือตอนที่พระเยซูคริสต์อายุสิบสองนะครับหลังจากนั้นโยเซฟก็ไม่ได้ปรากฏตัวในพระคัมภีร์อีกเลย แม้กระทั่งที่ วันที่พระเยซูคริสต์ทรงถูกตรึงกางเขนโยเซฟก็ไม่ได้ปรากฏตัวอีกเลยจึงมีความเป็นไปได้มากว่าโยเซฟน่าจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่ ก่อนพระเยซูคริสต์จะเสด็จออกปฏิบัติมวลชนตอนอายุสามสิบนะ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าโยเซฟเนี่ย ไม่ได้อยู่บนโลกนี้ที่จะมองเห็นถึง ผลงานของตัวเอง เพราะในเวลานั้นหลังจากโยเซฟรับมารีเข้ามาเป็นภรรยาเนี่ยเมื่อเราอ่านในบทต่อจากนี้ครับบทที่สองเนี่ยเราก็จะพบว่าเขาก็ต้องเผชิญกับ ปัญหาต่างๆในชีวิตจริงๆ ต้องตอบคำถามผู้คนมากมายต้องหนีระหกระเหินเร่ร่อนนะครับเพราะว่ามีคนจะตามไล่ล่าฆ่าเขาจริงๆจะไล่ล่าฆ่า พระกุมารเนี่ยก็ครอบครัวก็ต้องเกี่ยวข้องไปด้วยนะในเวลาเดียวกันนะโยเซฟก็ต้องหนีย้ายบ้านไปย้ายบ้านมาย้ายบ้านมาย้ายบ้านไปแต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงจัดเตรียมในเวลานั้นนะครับเดี๋ยวพี่น้องดูเรื่องราวของ ของคริสต์มาสต่อไปเนี่ยก็จะพบว่ามี ทองคำกำยานมดยอบใช่ไหมครับที่มามอบให้กับพระเยซูคริสต์หลายคนถามว่าแล้วโยเซฟเอาเงินมาจากไหนในการที่ย้ายบ้านไปย้ายบ้านมาจำได้ไหมครับของขวัญแรกคืออะไรครับ ทองคำก็ต้องเอามาใช้ได้นะส่วนหนึ่งพระเจ้าก็ทรงจัดเตรียมนะครับในในชีวิตของโยเซฟที่ถ้าเขาทำตามพระประสงค์ของพระองค์แม้ว่าเขาจะต้องย้ายที่หลายแห่งแม้ว่าเขาจะต้องแลกด้วย ความใฝ่ฝันบางอย่างในชีวิตของเขาแม้ว่าเขาจะต้องแลกด้วยความยากลำบากแต่พระเจ้าก็ทรงจัดเตรียมดูแลชีวิตของเขา นะครับ และกว่าเขาจะได้เห็นผลงานของเขาเนี่ยก็นู่นนะครับเขาไปอยู่บนแผ่นดินสวรรค์แล้ว และเขาก็มองลงมาในวันนั้นที่พระเยซูคริสต์ถูกจับถูกตรึงกางเขนและพระเยซูคริสต์พูดคำว่า สำเร็จแล้วก่อนที่จะสิ้นพระชนม์เพื่อพวกเราเนี่ย วันนั้นเป็นวันที่โยเซฟน่าจะเข้าใจว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันคุ้มค่าแล้ว ที่เราต้องต่อสู้ฟันฝ่าเลี้ยงดูเด็กคนนี้จนเติบโตขึ้นมา บางครั้งบางคราวก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงเขาก็สมบูรณ์แบบ perfect เขาไม่มีความบาปเลย เขาน่าจะสอนเรามากกว่าเราจะสอนเขาด้วยซ้ำไปแต่โยเซฟก็รู้และเข้าใจแล้วว่านี่คือผลของการที่เขาได้รับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตและดูแลข่าวประเสริฐนี้ให้เติบโตขึ้นมาแล้วก็นำความรอดมาสู่ผู้คนมากมายทำให้เขาได้มีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐนี้ออกไป วันนี้มีอะไรบ้างครับพี่น้องที่ ทำให้พี่น้องรู้สึกคิดมาก ในช่วงคริสต์มาส อาจจะเป็นความกลัวแบบที่โยเซฟกลัวอยู่หรือเปล่า เราอาจจะเคยคิดจะรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตเหมือนที่โยเซฟเคยคิดจะรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต แต่ก็ยังรู้สึกกลัว กลัวว่าจะถูกแรงกดดันจากครอบครัว กลัวว่าจะถูกแรงกดดันจากสังคม กลัวว่า ความฝันบางอย่างที่เคยคิดไว้อาจจะไม่เป็นไปตามนั้น เมื่อมาเชื่อพระเยซูคริสต์ความฝันจะต้องเปลี่ยนแปลงไป แต่ให้เรามั่นใจได้ว่าพระเจ้าจะทรงประทานความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกพระเจ้าจะทรงประทานงานที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกโยเซฟเคยฝันเป็นเพียงแค่ช่างไม้คนหนึ่งที่จะทำเฟอร์นิเจอร์ให้คนได้ใช้มีความสุขในโลกนี้แต่พระเจ้าประทานหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่จะดูแล คนที่จะสร้างความสุขให้กับชีวิตในฝ่ายจิตวิญญาณของผู้คนมากมาย งานที่เราเคยใฝ่ฝัน เป็นงานที่ดีแต่พระเจ้าจะมอบงานที่ยิ่งใหญ่กว่าเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้าสู่ชีวิตของเราเหมือนที่โยเซฟได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้าสู่ชีวิตของพระองค์ และได้รับการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์หลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับแบบอย่างชีวิตของโยเซฟที่ในที่สุดเขาเอาชนะความกลัวและรับพระเยซูคริสต์เข้าสู่ชีวิตของเขาและเชื่อมั่นในฤทธิเดชอำนาจของพระองค์ในการที่จะปกป้องชีวิตของเขาและก็รู้ว่าสิ่งที่เขาอาจจะต้องแลกมานั้น หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นความสุขสบายหรือความใฝ่ฝันที่เคยมีนั้นก็คุ้มค่ากับการที่จะได้มีส่วนร่วมกับแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าความคิดใดๆของพวกข้าพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าความใฝ่ฝันใดๆและคุ้มค่าต่อแรงกดดันหรือความยากลำบากที่อาจจะต้องได้รับ ข้าพระองค์อธิษฐานขอความกล้านี้จากพระองค์และขอความชื่นชมยินดีในช่วงเวลาคริสต์มาสนี้จากพระองค์ในการที่จะแบ่งปันความสุขความชื่นชมยินดีนี้ให้กับผู้คนที่เข้ามารับการรักษาเยียวยาในสถานที่แห่งนี้อธิษฐานขอพระพรและกำลังที่มาจากพระองค์ด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปรียบห่ว นามกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการเข้าสู่ที่ทำงานในวันนี้ครับ